สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับ รถ ขนาดสเกล1:12เป็นตัว 200 ขนาด 200 กับตัว 300 นะครับ 350 รถ ตัวนี้ถ้าในความเป็นจริงนะครับรถ 2 รุ่นนี้ก็จะมีขนาดแตกต่างกันมากนะครับ อย่างขนาดตัวนี้ถ้ารถจริงก็อยู่ในช่วง 22-23 ตันนะครับเพราะเป็นตัว 220 นะครับ SK 220 ส่วนตัวสีส้มนะครับ เป็นตัว 350 LC นะครับก็อยู่ในช่วงถ้ารถจริงก็ในช่วงประมาณ 34 ตันนะครับยังไม่ถึง 35 ดี ถ้าตัว LC นี่ก็น่าจะ 35 นะครับ ยิ่งเป็นตัวบูมยาวด้วยนี่ก็น้ำหนัก น่าจะอยู่ช่วง 35-36 ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นบูมยาว arm ยาวหรือเป็น super long front นะครับ ในสเกล1:12นะครับที่ทางร้านสร้างขึ้นมานะครับก็จะอิงหลักตามความเป็นจริง ก็รถขนาด 200 นะครับ 220 200 ไปจนถึงขนาดประมาณ 300 นะครับ ในความเป็นจริง รถพวกนี้ก็สามารถขึ้นพวก เทรลเลอร์หางปลา เทรลเลอร์ 10 ล้อ 12 ล้อนะครับขึ้นได้ นะครับ อย่างถ้าเป็นตัวพวก 350 นี่ก็ต้องใช้เป็นเทรลเลอร์พวก low bed นะครับ ในการสร้างที่จะอิงหลักความเป็นจริงนะครับในตามความเป็นจริงของตัวรถจริง อย่างแรกเลยก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างรถ 200จะมีขนาดแคบกว่าตัวรถ 350 นะครับตัวรถ 350 นี่จะเฟรม X beam นะครับจะมีขนาดกว้างกว่า แล้วก็ บางคันอาจจะมีขนาดยาวกว่านะครับส่วนตัว 200จะมีขนาดสั้นกว่านะครับ ความกว้างก็จะสั้นกว่า บางคันถ้าเป็น ตัว 200 ประเภท LC นะครับบางคันที่ผลิตขึ้นมาก็ช่วงล่างอาจจะกว้างเท่าขนาดรถ300 อย่างตัวนี้เป็นรหัส SK นะครับ รหัส SK ก็จะเท่า ช่วงล่างอาจจะเท่าตัว SK 300 นะครับ บางคันอาจจะมี roller ในตัว 200 อาจจะมี roller ล่าง อยู่ในช่วง 8 ตัว 9 ตัวบางคันมีถึงขนาด 10 ตัวก็มีนะครับ ช่วงล่างยาว มีหน้าที่อะไรนะครับมีหน้าที่การกระดก เวลาขุด หรือยกอะไรหนักๆนะครับ ตัวรถก็จะยืนคงที่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับช่วงล่างของ2คันนี้นะครับ ขนาดรถขนาด350กับขนาด200ตามที่บอกนะครับ350ก็จะมีขนาดกว้างกว่าตัว200นะครับ ด้านกว้างนะครับ เราอาจจะวัดจากด้านในก็ได้หรือด้านนอกก็ได้นะครับด้านใน นะครับอยู่ในช่วง13เซน นะครับคันนี้คัน220คัน300นะครับ ความกว้างด้านในอยู่ที่ ประมาณ 15 เซนนะครับ แต่ความกว้างด้านนอกจะเยอะกว่านะครับ ความกว้างด้านนอกคันนี้ อยู่ที่ 28 เซนนะครับ ส่วนตัว 220 ความกว้างของช่วงล่างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 24 ประมาณ 23.5 นะครับ คันนี้ก็จะมีขนาดแคบกว่า ส่วนความยาวด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัว 200 ดูออกกันนะครับ ก็จะมีขนาดสั้นกว่า นะครับ อยู่ที่ประมาณ 37 เซนนะครับ ส่วนตัว 350 ขึ้นมาอีกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 41 เซน นะครับ ก็จะยาวกว่า ตัวนี้ก็สามารถขึ้นเทรลเลอร์ 1:14 ได้นะครับ ตรงตามสเกลเลย เพราะไซส์เทรลเลอร์ 1:14 นะครับ ความกว้างของพื้นก็จะอยู่ไม่เกิน 23 เซนนะครับ ถ้าตามสเกล ส่วนของหัวเก๋งนะครับ ส่วนตามรถจริงก็จะเท่าๆกันนะครับ อยู่ที่เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งภายในก็จะเท่ากัน รถพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 200 300 400 ไปจนถึงตัว 1,000 นะครับ หัวเก๋งก็จะมีขนาดเท่าเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงนี่คือตัวรถนะครับ บางคันเป็นตัว 400 อาจจะยาวขึ้น ไปถึง counterweight อาจจะยาวขึ้นไปอีกนะครับ ช่วงล่างก็อาจจะยาวขึ้นและกว้างขึ้น เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงล่างของคันนี้จะใช้เป็น roller นะครับ ตั้งขึ้นบน แล้วก็มีตัวขา นะครับ ส่วนคันนี้ ก็จะเป็นลูก carrier ที่ไม่มีขาหน้า มีแต่ขาหลังขาเดียวนะครับ ถ้าตามความเป็นจริงในรถจริงนะครับ การเอา roller ขึ้นจะช่วยรับน้ำหนักตัว bi-track ได้ดีมากกว่าลูก carrier แบบนี้นะครับ ลูก carrier แบบนี้ การระยะการใช้งานก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะสู้ตัวที่เอา roller ขึ้นไม่ได้ ตัว roller ขึ้นนี่ใช้งานได้ยาวกว่านะครับ เห็นได้ว่าสเปครถจริงบางคันนะครับ ทางบริษัทที่ผู้ผลิต จะทำการแปลงเอา roller ขึ้นบนทั้งหมดนะครับ ขึ้นเต็มที่ก็ 2 ลูกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นพวก 450 500 บางคันก็จะมี roller 3 ตัว บางคันอาจจะเป็น roller 2 ตัว carrier กลางนะครับ เพื่อในการช่วยรับน้ำหนักของตัวเดินนะครับ แน่นอนนะครับ ตัว 300 ตัวเดินจะมีขนาดใหญ่กว่าตัว 220 นะครับ 220 นี้เราใช้เป็นสเตอร์เฟือง sprocket ตัวเล็กนะครับ ชุดตัวเดินตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของตัว counterweight หรือว่าตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ ในรถจริง ก็จะเป็นตัวเหล็กนะครับ เชื่อม ตลอดแนว ด้านในจะถูกบรรจุปูนนะครับ ปูนซีเมนต์บ้านเราเนี่ยนะครับ ก็จะบรรจุปูนจนเต็มนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมปิด ก็จะเป็นการถ่วงน้ำหนักตัวรถเพื่อไม่ให้เกิดการกระดกหรือคว่ำนะครับ ในการสร้างรถ ตัวบังคับรถแมคโครบังคับตัวนี้นะครับ ก็จะอิงหลักความเป็นจริงเหมือนกันนะครับ อย่างตัว 300 ก็จะมีขนาด counterweight กว้างกว่าตัว 200 นะครับ ตัว 300 ความกว้างอยู่ในช่วง 26 เซนนะครับ ส่วนตัว 200 อยู่ในช่วง 23 เซน นะครับ 23 23.5 ไม่เกินจากนี้นะครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวรถไซส์ 200 นะครับ กับตัวรถไซส์ขนาด 300 ขึ้นไป ตัว 200 ตัว body ออกมานะครับ ออกมาที่ด้านท้ายตัว counterweight จะมีขนาดสั้นกว่า นะครับ ระยะช่วงจะสั้นกว่า ส่วนตัว 300 ระยะช่วงหลัง จะยาวกว่า บางคันความหนานะครับ จะเท่ากับตัว 200 บางคันเท่าตัว 200 เลย นะครับ ความหนาจะเท่ากันแต่ช่วงรถจะยาวกว่านะครับ ให้ดูตรงนี้ง่ายๆ มาดูส่วนในส่วนของ ชุด bucket หรือชุดบุ้งกี่นะครับ ตัวรถคอยาวนะครับ เป็นสเปคตามรถจริงก็คือ ส่วนมากจะใช้บุ้งกี่เล็กนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการขุด นอกจากว่าจะเป็นพวกบุ้งกี่ที่ใช้ ตักพวก เมล็ดข้าวนะครับ พวกธัญพืชอะไรต่างๆ ก็จะส่วนมากจะใช้บุ้งกี่เป็นบุ้งกี่ใหญ่นะครับ หน้าเปิดหน้ากว้าง ส่วนตัวนี้ บุ้งกี่ที่ จงใจสั่งทำเองนะครับทำให้ใหญ่มากกว่าเดิม นะครับ ตามจริงก็คือถ้าเป็นรถ 200 บุ้งกี่จะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่โดยสรุปนะครับ รถขนาด 200 จะต้องมีขนาดเล็กกว่ารถขนาด 300 นะครับ ถ้าขนาด ไม่ตรงหรือขนาดเท่ากันแบบนั้นก็เป็นสเกลที่ผิดพลาดหรือมั่วนะครับ นี่ก็จบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิว รถขนาด 1:12 นะครับสเกล 1:12 กับขนาด 1:50 จะมีความแตกต่างอย่างไรลองกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ